สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของสะสมกันนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวสิ่งนี้กันครับมันคือ Takara Tomy ZW39 Sonic Bird จาก Zoids Wild Zero นะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยนะครับตัวกล่องนะครับก็จะเป็นตัวรูปของเล่นนะครับตัวของSonic Bird นะครับผมก็จะเป็นตัวสีฟ้าแบบนี้นะครับติดไว้นะแล้วก็พื้นหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นก้อนเมฆเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาอยู่บนท้องฟ้านะครับก็จะเป็นงานของ Takara Tomy นะครับเป็นตัว Sonic Bird นะครับแล้วก็มีโลโก้ Zoids อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว ZW39 นะครับซึ่งตัวกล่องนะครับเขาจะทำมาเป็นออกแนวโทนสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรแบบนี้นะครับด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการแปลงร่างของเขานะครับว่าตอนที่เป็นโครงกระดูกตอนประกอบแบบเต็มตัวแล้วก็ลูกเล่นของเขาทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนานานะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวรูปเหมือนหน้ากล่องเลยแล้วก็จะเขียนตัวหนังสืออะไรแบบนี้ไว้นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะนำเข้าโดยบริษัทกเจริญทอยนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีเป็นเกี่ยวกับ story นะครับแล้วก็เป็นข้อมูล Database ต่างๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการแต่งชุดอาวุธอะไรแบบนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีเป็น art นะครับตอนที่เขากำลังต่อสู้อยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานการประกอบนะครับก็จะทำมาเป็นเล่มแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัว art ตัว Sonic Bird นะครับแล้วก็จะเป็นตัวหนังสืออะไรแบบนี้นะครับก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีในส่วนตรงนี้ที่เป็นแผ่นพับนะครับเป็นบอกชิ้นส่วนต่างๆนานานะครับเป็นโครงในแล้วก็เป็นแบบ สมบูรณ์อะไรแบบนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นวิธีการประกอบต่างๆนะครับว่าประกอบยังไงอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะมีวิธีการติดสติกเกอร์แบบนี้นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์กาวนะครับเป็นรูปแบบใสๆนะครับนี่ให้มาแบบนี้อันนี้ผมก็ทำการติดเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวของ Sonic Bird นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่อง Zoids Wild Zero นะครับใน episode ที่ 26 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ประมาณราวๆประมาณนี้นะครับขับโดยเจครามอนนะครับผมก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในเรื่องนะครับก็เป็นเหมือนกับนักบินนะครับของเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องเนี่ยผมไม่เคยดูเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างนี้นะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองไปหาใน YouTube ได้นะครับมันน่าจะมีเป็นแบบถูกลิขสิทธิ์ของเขาอยู่นะครับลองไปตามดูกันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูงานกันใกล้ๆเลยนะครับตัวของโครงในของเขานะครับก็จะทำออกมาเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัวจุกยางของเขาตัวนี้เนี่ยก็จะทำออกมาเป็นสีทองนะครับแต่เราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเหมือนกับตัวกิลแรปเตอร์ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยนะครับมีหงอนตรงนี้เหมือนกันฟันอะไรต่างๆตรงกระดูกตรงช่วงคอช่วงหางอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งช่วงขาจะเหมือนกันเลยนะครับมันจะต่างกันแค่ตรง เล็บเท้าเท่านั้นนะครับแล้วก็กลไกในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือแต่ว่าจริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับนี่จะเหมือนกันเลยนะครับพอมาดูรายละเอียดงานใกล้ๆกันแบบนี้แล้วมันคือมันไม่ได้แตกต่างเลยนะครับมันคือตัวเดิมเลยนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของเล็บเท้านะที่มันต่างกันออกไปนะครับนี่เล็บเท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำออกมาให้มันเหมือนกับเป็นกรงเล็บของนกมากที่สุดนะครับ นอกนั้นก็จะคล้ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะส่วนด้านใต้นะครับก็จะมีที่ใส่ถ่านเหมือนเดิมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสามารถที่จะขันออกมาแล้วก็เปลี่ยนถ่านอะไรอย่างนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากแบบใส่แช่ไว้นะกลัวรางถ่านมันเสียอะไรอย่างเงี้ยก็เอาออกได้ปกตินะครับคราวนี้มาดูลูกเล่นของเขานะครับก็ยังดันตรงนี้ไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะเปิดระบบของเขานะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย ก็จะสังเกตได้ว่าก็ยังเป็นลูกเล่นในการที่ขาเดินได้ปกตินะครับอ้าปากนะครับแล้วก็มีกลไกตรงนี้เลื่อนไปเลื่อนมานะครับเพื่อทำให้มันขยับได้นะครับคอเหมือนจะขยับได้แล้วก็ส่วนหางก็จะกระดิกได้แบบนี้นะครับนี่ ก็เป็นลูกเล่นของเขานะครับทำมาเหมือนกับตัวก่อนหน้านี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาตัว Sonic Bird เนี่ยมาใส่เกาะให้มันเป็นร่างสมบูรณ์กันนะครับพอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถือว่าออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูงานกันใกล้ๆเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าจะมีลูกตาเพิ่มมานะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับนี่ลูกตาก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เพิ่มเกาะในส่วนของตรงข้างหน้ามานะครับแล้วก็มีเพิ่มในเกาะส่วนด้านบนตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับดูให้เป็นเหมือนกับนกมากขึ้นนะครับนี่ ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแผงคอตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มมาเหมือนเดิมนะครับนี่ติดมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะมีปืนเพิ่มขึ้นมานะครับฝั่งนี้นะครับ1กระบอกนะครับแล้วก็อีกฝั่งนี้อีก1กระบอกนะครับนี่ เพิ่มมาให้นะครับแล้วเราก็จะติดตัวของไอเดือยของเขาเนี่ยนะครับ เข้าไปเพิ่มด้วยนะครับเพื่อที่จะล็อกไว้ไม่ให้มันหลุดออกมานะครับก็จะเป็นปืนลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับทำออกมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงขานะครับก็จะมีเกาะตรงขาด้านหลังนะครับนี่เพิ่มมาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมติดสติกเกอร์ไว้นะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกาะที่จะเชื่อมมากับตรงเล็บเท้านะครับก็จะมีมาให้นะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับเกาะของขานะครับก็จะติดมาเหมือนกันเลยทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ทำมาเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับผมติดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ทำมาแบบนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นปีกนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับโดยการที่มาติดในส่วนของไอตัวเครื่องจักรที่อยู่ด้านบนนี่แหละครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ดีเทลงานเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับนี่ detail ของงานนะครับทำออกมาค่อนข้างที่จะดีนะครับนี่ สวยเลยนะครับออกมาดีมากนะครับนี่เป็นปีกนกที่ทำออกมาได้สวยจริงๆนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับก็จะมีปีกทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ เป็นไงสวยมากนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่วงหางนะครับก็จะติดขึ้นมาเพิ่มแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็มี detail งานอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเนี่ย งาน detail งานร่องต่างๆอะไรนี้ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนกับเพิ่ม backpack ขึ้นมานะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับที่ปล่อยไอพ่นออกมาได้นะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยที่ผมติดสติกเกอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะมีตรงนี้1จุดตรงนี้อีก1จุดนะครับซึ่งสติกเกอร์นี้จะหลุดง่ายมากนะครับระวังระวังกันหน่อย แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับอีก2จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก2จุดนะครับนี่ ก็จะติดไว้แบบนี้นะครับนี่ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ออกมาโดยรวมถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะคราวนี้ลูกเล่นที่เขาซ่อนไว้นะครับมันก็จะมี นี่ใบมีดโผล่ออกมานะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วผมก็ติดสติกเกอร์เข้าไปนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับซึ่งมีทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ใบมีดจะมีทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ทำออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของหางนะครับก็จะมีใบมีดซ่อนไว้เหมือนกันนะครับ นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทำมาเหมือนกันเลยแล้วก็ผมก็ติดสติกเกอร์ลงไปนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นใบมีดโผล่ออกมานะครับเอาไว้บินโฉบเฉี่ยวฟันได้อะไรแบบนี้นะครับนี่ทำให้ดูเท่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับของแถมที่มานะครับก็ยังเป็นตัวคนอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่เป็นใสๆท่าเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับก็จะแถมมาให้ทั้งหมด1ชีวิตนะครับเอามาขี่ตัวซอยของเรานะครับเหมือนเดิมครับคนตัวนี้ก็ยังขี่ในจุดเดิมนะครับเราก็เพียงแค่ยัดใส่เข้ามาตรงนี้นะครับพอใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะเอามาขี่ซอยตัวนี้ได้นะครับเหมือนกับตัวของกิลแรปเตอร์เลยนะครับนั่งในจุดเดียวกันเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกลไกของเขานะครับว่าพอเราติดเกาะอะไรใส่แบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเรากดสวิตช์เนี่ยมันจะยังเดินได้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังขยับได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าจะมีในส่วนของตรงนี้นะครับนี่เหมือนกับปืนเนี่ยมันจะหมุนตรงนี้นะครับเหมือนแบบมันกำลังยิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็คนก็ยังโยกตามนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยแล้วก็ปีกเนี่ยจะมีการพับไปหน้าหลังนะครับเพราะว่าเราเพิ่มในส่วนของตรงนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับพับเนี่ยฮะเหมือนกำลังกลางอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเปิดขึ้นลงได้นะครับนี่ เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับคราวนี้นะครับปีกเนี่ยมันสามารถที่จะพับขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็กางขึ้นได้แบบนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นในรูปแบบของการกางปีกนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับคราวนี้พอเรากางปีกแบบนี้ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเอาใบมีดเนี่ยครับเปิดออกมาแบบนี้ได้นะครับนี่ทำทั้งหมดเลยนะมันจะได้ดูแบบเฟี้ยวฟ้าวนะครับนี่ดูเท่ นะครับนี่นะครับนี่กางเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้คราวนี้เดี๋ยวเรามากดสวิตช์อีกรอบนึงนะครับว่าลูกเล่นเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาไหมนะครับ พอเรากางปีกเสร็จแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าลูกเล่นเนี่ยครับมันก็จะเป็นการสะบัดไปข้างหน้าใช่ไหมครับก็กลายเป็นว่าเหมือนปีกเนี่ยมันกำลังบินเข้ามาข้างหน้านะพับมาข้างหน้าแบบนี้นะครับนี่ถือว่าแจ่มมากนะครับนี่ สวยเลยนะครับนี่เป็นลูกเล่นที่ทำออกมาได้ดีมากมันดูเหมือนแบบกำลังจะต่อสู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับในความรู้สึกของผมนะครับด้านการออกแบบนะครับตัวนี้ออกแบบออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ detail งานอะไรต่างๆเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับชอบมากเลยด้านการลงสีนะครับตัวนี้ลงสีออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับมันอาจจะต้องมีการตัดเส้นบ้างอะไรบ้างนะครับก็ตามภาษาเหมือนกับพลาสติก model kit อะไรแบบเนี้ยนะครับเราก็ต้องไปเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยแยกสีออกมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับกลไกในการเล่นของเขานะครับถือว่าตัวนี้ออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับมันก็เหมือนกับตัวของกิลแรปเตอร์ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยทำมาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเพิ่มในส่วนของปีกขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเลยทำให้มันเป็นการขยับที่มันดูสวยขึ้นมาหน่อยนะครับโดยที่จริงๆมันก็ทำมาคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแต่ว่าอันนี้มันทำออกมาเป็นปีกนกแล้วมันก็ยังทำออกมาได้ดีนะครับตีความได้ดีอะไรแบบนี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยตัวเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับเรื่องของ detail งานก็ดีนะครับการแยกชิ้นส่วนของสีเนี่ยก็พอใช้ได้นะครับแล้วก็ลูกเล่นของเขานะครับถึงมันจะเหมือนกันกับตัวของกิลแรปเตอร์เลยแต่ว่าโดยความที่มันเพิ่มปีกเพิ่มอะไรมาเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นตัวใหม่เหมือนกับเล่นใหม่ๆโดยที่จริงๆมันคือทำเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมให้เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนสนุกไปกับมันนะครับไม่ได้รู้สึกเบื่ออะไรแบบนั้นนะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ครั้งต่อไปจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่อีก 5,000 ปี